Uso คือดอกไม้ที่อยู่ในกระถางชั้นเลว แต่ได้ปุ๋ยชั้นดี เพราะเขาอยู่ในสังคมที่ดี สังคมที่มีส่วนเติมเต็มในการเติบโต ให้เขามีพัฒนาการ นั่นก็คือความเห็นใจและสั่งสอน สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเก่าแล้วจะมาพูดถึงเราทุกคนล้วนต้องเติบโต Uso Ewin ค่ะ Super Robot Wars 30 เล่าถึงกลุ่มฮีโร่ที่อยู่ท่ามกลางสงครามและความขัดแย้ง แต่นอกจากนี้ในเนื้อหายังแฝงนัยยะสำคัญกับผู้เล่นผ่านตัวละครที่อยู่ในเรื่องราวด้วยนัยยะแฝงที่ว่านั้น นั่นก็คือการเติบโต ในจุดนี้เองคือ keyword สำคัญที่ Super Robot Wars 30 กำลังสื่อกับเรา
新宇宙歴100年、
แถมยังสะท้อนภาพชีวิตของคนทุกกลุ่มในสังคมอีกด้วย
世界が戦乱の闇に包まれつつある中、私たちの万能戦闘母艦
ทีนี้ เราจะมาวิเคราะห์กันว่า
ドライストレーガーは、
ปมเรื่องราวการเติบโตของพวกเขาตรงกับกลุ่มคนในสังคมตรงไหนอย่างไร
共に戦う仲間を集めながら、今日も戦いの旅を続けています。もうすぐ夜が明けるようです。
เราทุกคนล้วนต้องเติบโต Uso Ewin การสูญเสีย Uso Ewin Mobile Suit V Gundam Uso คือดอกไม้ที่อยู่ในกระถางชั้นเลว แต่ได้ปุ๋ยชั้นดี เขาเติบโตท่ามกลางสงครามและความขัดแย้ง แบกรับหน้าที่โดยไม่เหมาะกับวัย เป็นตัวแทนของเด็กที่เติบโตท่ามกลางปมของการสูญเสีย มีเด็กจำนวนไม่น้อยที่เกิดมาด้วยความไม่พร้อม และกลายเป็นว่าความไม่พร้อมนั้นสร้างปัญหาให้ครอบครัวและตนเอง แต่ Uso ไม่ เพราะเขาอยู่ในสังคมที่ดี สังคมที่มีส่วนเติมเต็มในการเติบโต ให้เขามีพัฒนาการ นั่นก็คือความเห็นใจและสั่งสอน เขาเป็นที่รักในกลุ่มเพื่อน และเป็นคนสำคัญในกลุ่มคนที่มองเขาว่าเขาคือน้องชาย เขาคือครอบครัว ทุกคนรอบข้างพยายามมองข้ามปัญหาของ Uso และให้กำลังใจ ส่งเสริมและสั่งสอน การข้ามปมของการสูญเสีย มีข้อแม้สำคัญเพียงอย่างเดียวคือ คนรอบข้าง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Uso Ewin ค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะพูดถึงคนไหนก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนในปมของเพื่อนๆได้ เพราะเราไม่เคยเปลี่ยนไป แต่การเติบโตจะทำให้เราเปลี่ยนแปลง